นะตำนาน legend หรือว่าตำนานโจรสลัดนะอะไรวะเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
โอ้โห โอ้โหไม่พูดไม่จาไม่หันไปยิงเฉย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหนี่
ขอโทษ
ประธานประธานตกใจนะเนี่ย
ขอโทษ
เฮ้ย
คนยิงมา
มีคนยิงมีคนยิง
โอ้ยโอ้ยประธาน
โอ้ยโอ้ยประธาน
เฮ้ย autopilot autopilot ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันจะไหนตรงนี้ มันจะตรงนี้ สุดเท่าคืออันคือเหลี่ยมมองมองเดี๋ยว
จริงอะ
เหลี่ยมมองไงนะ
ของเราก็ล่อตาล่อใจเหมือนกัน
เหลี่ยมนะเหลี่ยมเหลี่ยมมองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ลิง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 
คล้องหน่อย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 แก่พากันนะเอาจะของอาบ้าชุดนี้ให้อาบ้า
แลกกับทองเอาไหม
บ่ได้บ่บ่ทันแล้วบ่ได้โฟโรมีมาเลย
I follow you นะ
เดี๋ยวไอสิพาอันโตนลงไปทั้งใต้นะชุดเราพื้นเผื่อมันชุดไอ้มดแดงเนี่ยนะมันไม่ใช่เลยเนี่ยนี่มันชุดตำนานโจรสลัดนะครับ
เออ
มันจะไปปลูกได้ยังไงก็เขาคั่วไปแล้วนะ
ก็ไม่รู้อ่ะบอกว่าเม็ดแตงโมมันกินได้ก็นึกว่าเอาไปปลูกได้โอ้โห
นี่คุณเคยกินอันนี้ว่าอันผมเรียกว่าลูกอมเอื้ออาทรคุณเคยรู้จักไหมลูกอมเอื้ออาทร
อะไรลูกอมเอื้ออาทร
เม็ดมะขามขัว
เม็ดมะขามคั่ว
อ๋ออ๋อ
เม็ดเดียวยำสามมือว่าแล้วเนี่ยเอาบอกเลย อมจนปากเปื่อยเอา
เขียว
อมจนน้ำลายบูดหมด
การทดลองหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อะไรอ่ะ
อ่ากระโดดหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
จวดเม
โอ้
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย
ไปได้
เอ้ากูเพิ่งรู้ปะขอปะขอไงปะขอไงปะขอ
ผมยิงไม่ได้
ยิงไม่ได้เหรอ
ผมยิงไม่ได้เออ
ไม่ไม่ปืนไม่อูซี่เหรอเฮ้ยมึงไปใส่มึงไปใส่มึงไปใส่
ไปแล้วจ้ะงั้นผมเสียบขึ้นฝั่งเลยแล้วกันนะ
นี่
อ่านั่นนั่นนั่น
อ่าอยากได้มันว่าอยากได้เธอนึงมันว่ามึงมาเลย ปัก
ไม่ดังว่ะนี่แหละโดนโดนแน่โดนแน่โดน
โดน
เฮ้ยอันนี้โดนเนี่ยเนี่ยมาตรงๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนโดน
เออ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  เออ
ฮึบ
โดนกูเนี่ย เออ
นี่
โกบ้านไหน
นี่
เออ
นี่ เออ
พวกมึงมึงปืนเหรอเออ
ก็บอกแล้วเออ
พวกขึ้นต่อขึ้นต่อ
เข้าวงจ้ะ
ไป
เขาบอกอะไรอย่างเดียวไม่ต้องสนใจที่อื่นลูกสองลูกสองมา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 
โอ้ เออเอามาดิ
มามาดิอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกับตายจะไปเอ้ยคือมันคนวิ่งฟุกซ้ายมือในทุ่งเห็นปะ ออกมาจากบ้านปัญญาปะน่ะ
ตรงไหนปัญญาปัญญาปัญญา เฮ้ยเฮ้ยความความความ
เอา
โอ้ยเหรอ
แต่เกมเปลี่ยนจากพวกกินเอเนจงเอเนจีดิ้งกินเป็นแบบแนวอาหารทะเลได้ไหมแบบ
อาหารซีฟู้ดเนี่ย
เออซีฟู้ดน่ะ
ซีฟู้ด
ยำไปฮือผัดลวดหนามอะไรเงี้ย
โอ้ย
ผมอยากกิน เอ็ม โฟร์ ราดพริกอ่ะ
ผัดกะเพรา อาร์ พี จี
เออว่าไปดิวะต้มฟักแกเนต
เออ
มันมันมีระบบ auto แครอทไหมนี่
เฮ้ยไพลอตเฮ้
ไพลอต
แครอทโอ้ย
ย
โอ้ย
เฮ้ยจวดไป
เฮ้ยของแท้เฮ้ยเฮ้ย
จวดเฮ้ย จวดไป
เฮ้ยไปว่ะ
เออ
เออว่าแต่วันนี้เรามีประชุมกี่โมงนะ
เฮ้ย ดีว่ะ
เออเดี๋ยววันนี้เราต้องมีประชุมสภากับทางด้านของอ่าอะไรนะม้าน้ำเอ่อสมาคมม้าน้ำแล้วก็เอ่อสมาคมของปลาอีฮือในท้องทะเลเนี่ยเขามีเรื่องร้องเรียนมานะเราต้องไปช่วยเขาคลี่คลายตรงนี้นิดนึง
มาดามอ๋ออย่างนั้นเหรอ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเออขยะในท้องทะเลมันมากเกินไปแล้วเนี่ยเราต้องจัดการแล้วเนี่ย
อ่าใช่ โดยที่เรามีตำแหน่งกันอยู่นะเราซ้อนตำแหน่งกันอยู่สามคนเลยเรานั่งด้วยกันไปเลยตำแหน่งนี้เออนะตำนาน
อ่า
legend หรือว่าตำนานโจรสลัดนะอะไรวะเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
โอ้โห โอ้โหไม่พูดไม่จาไม่หันไปยิงเฉย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหนี่ประธานประธานตกใจนะเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษ
เฮ้ย
คนยิงมา
มีคนยิงมีคนยิง
โอ้ยโอ้ยประธาน
โอ้ยโอ้ยประธานเออ
เฮ้ย autopilot autopilot ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันจุดตรงนี้มันจุดตรงนี้ ชุบก่อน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 
มันจะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
มันจะหยุดมึงก็หยุดเลยนะ
ยิงแค่ โอ้ยเยอะ
โอ้ ยแล้วมาหยุดกลางลูกปืนเนี่ยนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เออมึงโอ้โหไม่หยุดอะไรกัน ใครปล่อยคิวมึงเนี่ย
ตาย ต่อสองเต็มป่ะ
ไอ้ไล่ละไอ้ไล่แล้วเปลี่ยนแล้ว โป้งน็อก
สวยตึกตึกใกล้เรามีมีมีสองตัวโอเคสวย
น็อก ติดติดข้างหลังพี่ขึ้นไปบนบ้านข้างบนนะบ้านบนปะบ้านบนอะไปเลยพี่ บ้านบนนั่นพี่ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ให้มันเล่นยากทำให้มันเล่นยากพี่ไป ไปพี่ไป เดี๋ยวขึ้นไปพี่เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเลี้ยวแล้วไม่ทัน
เล่นยากเลยเล่นยากเลยทีเนี้ย
มันเหรอ
เรานี่แหละ
โอ้โห
อุ้ยมันยิงขาผมอะมันยิงขาผมรัวๆเลย
โดน
เออ มันเล็งผมมันเล็งผมมีมีตัวเล็งผม
น็อก
สวย เออเออ อ่ะมีตีใหม่มาเล็บลงเอ้ย
น็อกหนึ่ง ไม่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งเดี๋ยวมันจะวิ่งไปชุบเพื่อนมัน
หนีหนีมีตีใหม่มา
หนีแล้วหนีแล้ว น็อก
น็อกสวย
ถอยก่อนไอตัวขึ้นเขาขึ้นจะมาไอตัวที่ชิดผมอะตัวสเตลอะไอตรงที่อยู่หินตรงนี้ไปไหนหรอวะยังไงไปข้างหน้าผมไล่ละ
อย่างงาน
หลังต้นไม้
นี่ข้างหลังมาแล้ว เคลียร์หลังก็มาหน้าก็มา
โจ๊ะ
อ่าแล้วทีอย่างนี้ข้างหลังทำไมมันไม่ยิงวะ
ระวังเด้อระวังเด้อ นั่นเลยดิ
เออตรงก้อนหินทำไมไม่ยิงอ่ะ
เอ๊ะ
เอ้ ย
อยู่ตรงไหนกันบ้างครับเนี่ยอ๋อ
คุณ
เออ
คุณพี่อยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่กันไหนกันเนี่ยครับโอ้
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ตรงไหนกันครับเนี่ย